ชี
ชีนี่หมายถึงอะไร ชี
พะ
วันนี้เธอได้อะไรมั่ง
สระอู กู งู
ชี้แหละ
งู ปู ชู
สอนให้รวมคำยังไง ก
กออู กู สระ อา กา งา ปา ชา
เดี๋ยวแม่ถามก่อน ชานี่หมายถึงชาอะไร
ชาดื่ม
มือชา เท้าชา
กะ จะ สระ อี
อืม
ชี ชี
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 ชีนี่หมายถึงอะไร ชี
พะ
ชีจะไปเหมือนพระได้ไงล่ะ ชีคือเป็นผู้หญิงที่ที่บวชเป็นชี แม่ชี
ก็พะ
พระก็คือพระอันนี้ช
แต่หนูไม่รู้มันมันเรียกเรียกยังไง
ี พระก็พระ
หนู
ชีก็ชี
หนูก็จะบอกว่าพระ
เหมือนพระ แต่เป็นแม่ชีเป็นผู้หญิง
ก็เป็น ก็เป็นผู้หญิง
ใช่ ชี เดี๋ยวดูไอ้ดูวันนี้ เขียนสวยไหมอ่ะอัด
กอไก่ขอไข่ ขอขวดขอควายขอคนขอระฆังงองู จอจานเออ
ชอ ชิง
ชอชิงชอช้าง
ชอช้าง ชอช้างมันหัวแตกเหรอ แม่เห็นว่าไม่แม่ไม่ได้มอง ชอช้างหัวมันไม่แตก เออ
โอ้โห สระอาสระอาสระอีสระอี สระอือ สระอือสระอู สระอู